สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้จะเป็นน้ำหอมตัวแรกในบ้าน Penhaligon นะคะที่นุ้ยจะรีวิวเลย นั่นก็คือกลิ่น Savoy Steam จริงๆมีเพื่อนๆ request กลิ่นเอ่อ Adamant เนาะนุ้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว อันนั้นน่าจะเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดของเขานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้อดใจรอก่อน นุ้ยรอมันตอนเซลล์ก่อน เพราะนั้นจริงก็น่าสนใจนะอ่ะ โอเค อันเนี้ยที่นุ้ยสนใจเพราะว่านุ้ยซื้อตามยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่นุ้ยชื่นชมแล้วก็ติดตามเขาค่ะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน top กลิ่นที่เขาชอบมากๆ และสิ่งที่ทำให้นุ้ยสนใจเพราะว่าเขามีโน้ตของกุหลาบและก็ cardamom กระวานนะคะ แต่ว่า top note ของเขาเนี่ยจะเปิดมาด้วยมะกรูดมะนาวมิ้นท์โรสแมรี่ค่ะ แล้วก็รู้สึกพริกไทยด้วย อืม คือเปิดมานะมันคือกลิ่นเนี้ยเป็นแนว aromatic กลิ่นนี้คิดพิเศษสำหรับโรงแรมซาวอยนะคะ ที่อังกฤษเปิดมาค่อนข้างแปลกสำหรับนุ้ยนะคะ เพราะว่ามันมีความ aromatic ในทำนองที่ออกแนวแบบสมุนไพร เหมือนสมุนไพรต้มอ่ะให้ความรู้สึกอย่างนั้นน่ะเหมาะกับชื่อมากคือมีคำว่า steam เหมือนกับอยู่ในห้องซาวน่านะคะ เปิดมาเนี่ยคือรวมๆแล้วอ่ะนุ้ยได้ที่นุ้ยได้กลิ่นชัดๆนะ มันออกแนวยูคาลิปตัส แต่ว่ายังไม่ได้เผ็ดมาก มีความอมเปรี้ยวของมะกรูดมะนาวด้วย แล้วก็น่าจะมีความเผ็ดของพริกไทยผสมเข้ามา คือออกแนวเหมือนสมุนไพรต้มมากๆ แต่ว่ายังไม่ได้มีความเขียวขนาดนั้น คือมันจะมีความเขียวอ่อนๆ ดอกไม้อ่อนๆ เบาๆ อยู่ตอนเปิดด้วยค่ะ แอบแปลกนิดนึงนะกลิ่นนี้คิดมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ perfumer นี่ คือคุณจูเลียต นามสกุลนี่ขอไม่อ่านนะคะ อ่านยากมากๆเลย Middle Note จะมีกุหลาบนะคะ cardamom กระวาน เจอราเนียม hedione แล้วก็ชาค่ะ พอผ่านมา สิบห้า นาทีนะคะ คราวนี้กลิ่นกระวานจะชัดขึ้นแล้วก็กุหลาบชัดขึ้นค่ะ แต่ว่ากุหลาบของเขาจะไม่ใช่เป็นกุหลาบในทำนอง All Rose หรือ Red Roses นะคะว่ามันมีความเป็นกุหลาบต่ำกว่าพวกนั้นนะ ด้วยความที่เขามีผสมสมุนไพรแล้วก็อะไรอย่างอื่นเยอะ ไอความเย็นเผ็ดๆหน่อยนึงของยูคาลิปตัส แล้วก็ออกแนวพวก herbal ยังคงอยู่ตลอดเวลานะคะ cardamom เนี่ยก็จะได้กลิ่นชัดขึ้น แต่ทีเนี้ย cardamom เขาก็จะไม่ได้รุนแรงเท่ากับ Tom Ford Oud Wood หรือว่า Intoxicated นุ้ยรู้สึกว่าสองอันนั้นน่ะความเป็น cardamom จะชัดเจนกว่า ด้วยความที่ในกลิ่นเนี้ยมันมีสมุนไพรอย่างอื่นทำให้ความเป็น cardamom ไม่ได้แบบเด่นสุดๆอะแต่ว่ายังคงรู้สึกได้มันเหมือนเอ่อมีกลิ่นสมุนไพรอย่างอื่นกลบความเป็น cardamom ไปด้วยนะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกแบบค่อนข้าง relax มีความเป็น citrus เบาๆอยู่ข้างหลัง ช่วงแรกอาจจะรู้สึกทุกอย่างชัดเจนนิดนึง แต่ไม่ได้แหลมนะคะ คือค่อนข้างกลมกล่อม กลิ่นเนี้ยดมครั้งแรกรู้สึกเฮ้ยแปลกหอมแปลกๆอ่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะสำหรับนุ้ยนะคะ ปกตินุ้ยชอบลองฉีดกลิ่นเนี้ยตอนนอน ซึ่งรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึก relax คือถ้าเทียบกับ Jo Malone หนึ่งห้าสี่ ตัวนั้นน่ะ aromatic เหมือนกัน แต่อันนั้นจะมีความเป็น woody fresh bright กว่ากลิ่นเนี้ย กลิ่นเนี้ยจะเป็น aromatic ในทำนอง herbal กุหลาบ ดอกไม้ ไม่ได้รู้สึก bright แบบ หนึ่งห้าสี่ Jo Malone นะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกสบาย relax เหมือนเราอยู่ใน steam room อารมณ์แบบ relax chill ๆ อุ่นๆ สบายๆ ไม่ใช่กลิ่นที่ทึบนะคะ แต่ก็ไม่ใช่กลิ่นที่ใส Base note เขาจะมีธูปนะคะ incense benzoin ซึ่งกลิ่นจะในทำนองวานิลาแต่มีความเผ็ดและวานิลาและ white musk ค่ะเออกลิ่นนี้นะคะ เวลาผ่านไปเนี่ยจะว่าไปกลิ่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะ เป็นกลิ่นที่ออกแนวโรแมนติก คือจะไม่ใช่เป็นอโรมาที่ให้ความรู้สึก fresh bright แต่ว่าเป็นอโรมาในทำนองให้ความรู้สึกอบอุ่นสบายใจแนวอบอุ่นมากกว่าค่ะ กลิ่นที่นำๆเนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกไม้ซึ่งเอ่อมันออกแนวกุหลาบ แต่ว่าไม่ได้กุหลาบจ๋ารวมทั้ง cardamom คือไม่ได้ถึงกับชัดชัดมาก ออกแนวเอ่อสมุนไพรต้มอ่ะ ซึ่งไม่ได้เหม็นเขียวนะ ราคาเต็มเนี่ย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แต่ว่านุ้ยรอตอนที่เขามีโปรโมชั่นครึ่งราคา กลิ่นเนี้ยนุ้ยค่อนข้างชอบนะ รู้สึกเออสบายใจจริงๆอ่ะ เอออยากให้เขาทำ oil ไว้หยดเวลาแช่น้ำร้อนมากๆนุ้ยว่ามันมันน่าจะ work ดีอะค่ะ แต่ว่าข้อเสียคือกลิ่นจางค่อนข้างเร็วมากๆ ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะ กลิ่นติดผิวกลายเป็นแบบ skin scent ที่เบาบางจางมากๆ จนอาจจะ detect ไม่ได้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันเหมือนกับกลิ่นดอกกุหลาบเบาๆ ผสมกับสมุนไพรอ่อนๆนะคะ และถ้าสเปรย์เฉพาะบนผิวนะคะนุ้ยคิดว่าอยู่ได้ไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนุ้ยเคยลองสเปรย์แบบเยอะมากก็ยังไม่ช่วย ทางเดียวที่จะช่วยนะคะ คือให้สเปรย์บนไหล่ให้โดนเสื้อผ้าหรือสเปรย์บนเสื้อผ้าเลย ก็จะติดได้นานขึ้น แต่ว่ากลิ่น drop เร็วอยู่ดีนะคะ คือกลิ่นเนี่ยจะติดนานได้ถึง แปด ชั่วโมง แต่แบบเบาบาง บางมากๆนะ เหมือนกับว่าเสื้อเลอะแป้งอะไรเงี้ย แต่กลิ่นไม่ใช่แป้งนะ นุ้ยจะเปรียบเทียบให้ฟังมันมันบางประมาณนั้นน่ะ นุ้ยเลยไม่อยากแนะนำให้ซื้อราคาเต็มค่ะ เพราะรู้สึกว่าด้วยราคาเต็มรู้สึกว่าไม่คุ้มที่แบบเฮ้ยกลิ่นมันบางขนาดนั้น ถ้าได้มาตอนเขาลดราคาก็โอเคค่ะ แล้วก็สุภาพมากพอที่จะใช้ไปทำงานเลย เพราะกลิ่นแบบเบามากๆ กลิ่นนี้เนี่ย เออถ้าน้องๆมัธยมฉีดนี่ก็ว่ามันอาจจะทำให้ดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะค่ะ ไม่อยากแนะนำให้ blind buy นะคะ เพราะว่านุ้ยเชื่อว่ามันไม่ใช่กลิ่นที่ทุกคนชอบในแนวแบบดอกไม้สมุนไพรต้มอย่างเงี้ย มันก็ให้ความรู้สึกแบบเออเป็นผู้ใหญ่นิดๆแต่ไม่ได้ผู้ใหญ่มากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย